นี่ฉาก TikTok อีกฉากหนึ่งจะเป็นฉากนี้
เดี๋ยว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 ตัดตรงนี้แต่จอร์จไอ้ชักไอ้ไม่ใช่ไอ้ไอ้จอร์จ เดี๋ยวเดินไปเนี่ยผ่าน
ผ่านพวกดิวล้อนะ
เดินไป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 
กระถาง
ตรงกลางนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อดีพริก
ตึง
ลุงเลิงเหรอ ลุงเลิงเหรอลุงเลิงสวัสดีครับ
แค่นี้นะแค่นี้
ลุงเลิงแฟนต้องผม
ลุงเลิงอยู่นี่
ตะเลิงหน้าสามเอ็ดเหรอ
อ่าเหี้ย
หล่อแล้วไงมาวีหล่อแล้วไง
เออเดี๋ยวนี้ติดหล่อไงลุงเลิง
อะไรวะ
ฝากฝากตัวด้วยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอยู่นี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ลุงเลิงเหรออ้าวสวัสดีครับชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่ออะไรครับเนี่ย
มีสองจอร์จแล้ว
เนี่ยจอร์จ เจ เค
จอร์จไหนเดียวนะ
ถ้ามีสองจอร์จก็ชื่อชักก็ได้ครับ
ฮะ ตึงไปป้า
ไอ้ของจริง
แปลก
ไปป้า
ไอ้วังไปเนี่ยไปเนี่ย
ชักไหน
ชักไหนวะ
ใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนอันนี้สมาชิก ใหม่ครับเขามาดูงานครับ สมาชิกใหม่ก็ฝากดูแลเขาด้วย
โอเค
สูทดำแล้วโคตรตึงอ่ะเฮีย
ฝากตัวด้วยครับ
วันนี้ไปเข้าตู้ก่อนเลย
เรียก
อะไรนะ
ได้เหรอ
ได้ครับเรียกได้ครับ
ชักนมเหรอพี่
ลุงครับ
แบ็คเมย์เขาจะไปหน้า
ชื่อเล่นชื่อเล่นใช่ไหม
ชื่อสมมุตินะนามสมมุติใช่ไหม
เออมีมีอะไรจะลาน้องๆก่อนไหมครับคุณชักนม
อืม
ลักกี้
โอ้โหเต็มยศเต็มคำ
เต็มยศ
เต็มยศซะด้วย
ก็ใช่
เต็มสาขานี้
โหเชี่ย
ตัว
ผมไม่ตายแล้ววันนั้นเราไปงานศพใคร
อยากได้กูกลับปะ
เลขเจ็ดเก้าเก้า
อยากไหม
ไปงานศพใครวะ
อยากครับ
มันจะกลับทำไม
อะไรนะผมไม่ได้ยิน
อยากครับ
ใจเย็นใจเย็น
บอกเขาชื่อชักนม
เห็นข้างหลังกูปะ
เห็นครับ
มึงชนะให้ได้อะเดี๋ยวกูจะกลับไป
โออามูคอเด
ตาม
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
ตามตาม
เมกทำผิวเมกทำผิว
ปากหลามพี่เอ็กซ์ไม่ใช่ไม่ใช่ประแจอะไรเนี่ย พี่เอ็กซ์ปากหลามพี่เกตแต่ถ้า เอามาแจกกูทำไมเนี่ย
มาแจกยังกึ่มว่ะ
พี่เอ็กซ์พี่เอ็กซ์ปากหลามเกตแต่ถ้าพี่ผมมีตัวอยู่แสนกว่าละ
ลำบากเพื่อนอีก
ไอ้บ้าบ้าไง
ก็รับลายเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะไปกันต่อละธุระเรามีอยู่
มีปัญญาเปล่า
ไม่ใช่ตอนนี้ ต้องใช้เวลา
ได้ครับเดี๋ยวรอรอรอเลยครับ เดี๋ยวมาเอาคืนอยู่แล้ว
ไม่มีกูจะไหวเออพวกมึงอ่ะ
รอดูครับ
รอดูแล้ว ผมเอาตัวบอสคืนแน่
รอดูมึงก็พูดได้นี่กูทำไปแล้วนี่ถูกปะ
พวกผมไม่ทำครับพวกผมก็ท
แน่ใจเหรอ
ำไม่ใจครับ
อย่าเถียงครับ
ไม่ต้องพูดแล้วไม่ต้องพูดแล้วไม่ต้องพูดแล้ว
อย่าเถียงอย่าเถียง
เดี๋ยวรอดูดีกว่าครับ
รับลาอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ไปรีโหลดเลย
รอรอดูอะไรอะรอดูคือ สิ่งที่กูสร้างมาแล้วมันก็สานต่ออย่างเงี้ยนะง่ายไปเปล่า
ก็เราดูเดี๋ยว เดี๋ยวผมทำกันนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมเอาตัวคืนนั่นแหละ
เริ่มใหม่ไปเลย
ใครวะ
ดูดิ มีปัญญาเปล่าหึให้ทำใหม่อ่ะ
เฮ้ยไดมอนเฮดมาว่ะ
แต่ไม่ยากหรอกครับ
มาแล้ว
จะรอแล้วกัน
มาแล้ว
คำเดียวถ้าไม่ไหวคำเดียวเอง
ลุงครับผมฝากบอสผมด้วยนะครับ แต่ว่าผมฝากไม่นานนะ
ได้
ไปไป
เฮ้ยพวกมึงอ่ะอย่าอย่าผีบ้าเข้านะ
ดีๆแล้วกัน ดูใหญ่จุกเนี่ยฝากไว้ได้เหมือนกัน
มันยากไปป่ะว่ามึงไปหาดีจีก่อนดีกว่าไหมเฮีย
เฮ้ยมีแขกมาเยือน
เฮ้ย ไปดิ
มาไอ้สัตว์อย่าเข้ามึงนะไอ้สัตว์
ถิ่นมาของกาชาเต็มรถเลยของจะเต็มตัวเลย
มีคนมาหน้าบ้าน
เหมือนจะอยากรับน้องใหม่
เออปีศาจจะเข้า
ชิบหายแล้วของ
เหมือนจะอยากรับน้องใหม่
มาผมกลับมาแล้วพี่
พี่ชักสวัสดีครับผม
สวัสดีครับเว้ยกระชามันปล้นได้ไม่ได้มีแต่ตัวเต็มเลยของด้วย
ได้
ได้ได้ได้มันปล้นได้เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ถ้าเป็น
เป็นลูกกับปล้นไม่ได้แต่เป็นของกับปล้นได้
ผ่านแล้วปล่อยแม่งแล้วกัน
มันจะมาคุยป่ะไอสัตว์ดูเชิงแล้วกูว่าน่าคุยว่ะ
ไม่น่าคุยหรือเปล่าปลุกด้วยนะ
เขาจะคุยหรือเปล่าวะ
ได้ได้กุญแจตู้บ้านหรือยัง
ขนาดนี้เลยเหรอ
ตู้บ้านก่อน
เอาเลยดีกว่าเอาเลยดีกว่าเฮียเอาเลยดีกว่าไอสัตว์
เอ็นดามกูโรเอ็นดาดามดาวายดามดาวาย
เอกาพูโล
เอ๊ะเราไม่เกี่ยวหรอก
ยิงมาแล้ว
ไปไปลงเต็นท์
ผมซดยา
กูไม่มีของอะไรเลยอะไอ้เหี้ย
ผมซดยา
กูรอหลังแล้วกัน
เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนเข้าแล้วเฮ้ย
เฮ้ยออกมาออกมาเล่นแถวบ้าน
เพื่อนบวกแล้วเพื่อนบวกแล้วเพื่อน
เอาเอาเอาไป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 
มันมีกรอบไม่มีอะไรเลยเหี้ยของก็เยอะ
เฮ้ยดิลุง
ส่งมาแล้วแค่นั้นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวทำไร
กูทำอะไรเนี่ยกูมาดอนให้กูมาดอนเลยหรือว่าอะไรฮะไอสัตว์
ชุบเพื่อน
เฮ้ยใครล้มเด้งใครล้มเด้งใครล้มเด้ง ค่อยๆค่อยๆ
ไม่ใช่ตัวแดงไอ้สัตว์เอ้ย
จุกกันไว้โซน
ตายเด้งกูไม่ได้เล่นไม่ได้เล่น story นานด้วยไอ้สัตว์
โซนไว้
กูไม่ได้เล่น story นานด้วยไอ้เหี้ย
โซนไว้มึงโซนไว้หลังเข้าอย่าให้มันหลังเขาเพื่อนดิอย่าให้หลังเขาเพื่อนดิ ชนะชิวชนะชิวไหวชิว
ตายเหี้ยจอบ
สวย
ไอตัวเนรคุณอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยไอหัวแดงอ่ะมานี่ดิ
ไอ้กูชบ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 กันกูหน่อยกันกูหน่อยกันกูหน่อย
ไอ้เป็นคน
เจ๊โทษ
เหี้ยยาหมดแล้วเนี่ยกู
เข้าหลังเข้าแจ็คแจ็ค
หมดยังหมดยัง
เดี๋ยวกูตรงกูมาช่วยดิ
ครับไม่เห็นมองมันมันมึงต้องมองแขนเสื้อมันนะเว้ย
เอาไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์จะอีโมอยู่แล้วไอ้ควยเอ้ยแม่ง
กูเห็นปะ
เด็กเหี้ย
มาหน่อยมาหน่อยนี่นี่นี่ชุบตรงนี้ชุบ
ถีบบ่อยด้วย
นี่ชุบมาหน่อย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 ผมผมไม่มีอาวุธ อาวุธผมกำ
กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อย
กันอยู่ครับพี่กันอยู่ครับพี่กันอยู่ครับพี่
ตัวนี้ชุบ
กันอยู่ครับพี่
ผมครับ
ยาหมดละ เหี้ยอะไรอยู่ดีแผนที่ขึ้นเฉยเป็นยาอ่อนไอ้สัตว์กูจะอีโมไม่อีกแล้วได้กินนะ กูไม่ได้เล่นนานด้วยประเด็นนะ
มีคนวิ่งวนพี่
เอ้ยยิงหน่อย
พี่ดิพี่ดิพี่ดิ มึงไปยุบเพื่อนเลยไปยุบไปยุบเพื่อนหมดแล้ว
หมดแล้ว
เอามันเหรอ
ทุบทุบมาโหชุบอยู่ชุบอยู่ทุบเลย
กูไม่มียาว่ะไอ้สัตว์กูไม่มียาว่ะไอ้เหี้ยงงจังว่าสูตรดำเหมือนกันเลยอ่ะเดี๋ยวก่อนกูแยกแยะก่อน เฮ้ยพวกไรค่ามียาปะยาปั๊มอ่ะขอหน่อย สามศูนย์เจ็ด
ไม่ต้องให้ไม่ต้องให้
ได้เดี๋ยวไม่ต้องให้
มึงจะให้ไหม
อยู่คนละที่ครับ แต่ว่าอยู่ที่เดียวกันก็ให้แล้วกัน
สัตว์ไม่อยากข้ามน้ำตาลุงไว้ก่อนแล้วกันไอ้เหี้ย
เนื้อตื่นน้อง
ถ้ากูเปิดเดี๋ยวมีประเด็นอีกไว้ก่อน ดูดูยังไงก็ไร้ค่านะพวกมึงอ่ะไอ้เหี้ย
ตำรวจยี่สิบเจ็ดตำรวจยี่สิบเจ็ด
ไอ้เหี้ยตำรวจยี่สิบ
ตำรวจยี่สิบเจ็ดน้องไหว
ไอ้สัตว์ แถบบึ้มไอ้กุ้งไม่มีหอ
มีไม่มี ของกูของกูพี่น้องบังให้หน่อยพี่
จอดีเดี๋ยวไปจอดีไป
วางวางวาง
ชักนมมาดิไป
โคเพื่อนนะดูเพื่อนด้วยนะมิสเตมิสเต
ไปเลยถุงก็ได้ มาก่อน